พูดพูดกันไม่ใช่แต่เนื้อไม่ไม่
ติด ติดฝนนั่นแหละเนาะ ผมปลาซะเลย
เราพูดกันเลยเราพูดกันเลยนาได้รัง
<laughs> หยุด
นั่ง
หยุดอายพาผมซะเลยเนาะอันนี้
นั่งพูดเดียวมันเองกูกูก็สงสารที่เดินทางมา
<laughs>
เขาเอาละ
นี่แหละคนข้ามมาเลยนี่เนี่ยโทรศัพท์ <laughs> อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัศศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีนซัยยิดินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัลลอฮุมะร็อบบิชเราะห์ลีศฎรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัลลอฮุมะร็อบะนาซิดนาอิลมา วะอัลลิมนาฟะฮมาวัรซุกนาตะวีลาอัลลอฮุมะยัสซิรวะลาตุอัสซิรวะตัมมิมบิลค็อยร วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม กาลอัลมุศนิฟเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา วะนะฟะนะบิอุลูมิฮิวะบิอุลูมิมะชายิคินาฟิดดารอยน์อามีน วัลฟัรดุลายันกลิบุนัฟลันบินนียะติอิลลาฟีมันยุฮริมุบิศอลาติน ซุมมะอุกีมะติลญะมาอะตุฟะอินนะฮูยุกัลลิบุฮานาฟิละตะ วัลฟัรดุลายันกลิบุนัฟลันบินนียะตินะเขาบอกว่า และของที่เป็นฟัรดูนั้น จะไม่ถูก ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นสุนัตได้โดยกับการเนียต อะไรขึ้นเราอ่านผ่อนไปว่าของสุนัตพลิกไปเป็นของฟัรดูได้นั่นก็คือเด็กไม่ยังอยู่ มันไม่บาลีกที่หาไม่ยังของมันเป็นสุนัต แต่พอมันไม่ยังเสร็จปั๊บมันขุบบาลีก ในเวลา นั่นของไม่ยังหาไม่ยังสุนัตไม่ยังวาญิบนั่นแหละไม่ยังอิชานั่นแหละแต่ ก่อนบาลีกมันเป็นสุนัตพอบาลีกปั๊บกลายเป็นของวาญิบพังผ่อนของที่มันทำไปเลย หมายถึงมันไม่จำเป็นต้องไม่ยังไหม ถึงคืนนี้นี่ก็บอกฟัดดูที่เป็นสุนัตได้หรือไม่หาเลขกันสลับกัน ของที่เป็นฟัดดูนะ เขาบอกของที่เป็นฟัดดูนั้นลายังกอลิบูนัฟลันไม่สามารถเป็นของสุนัตได้ ด้วยกับการเนียดเว้นแต่แสดงว่าเป็นได้ เป็นได้นั้นอิลลาฟีมันยุฮริมุบิศอลาติน คนหนึ่งหนึ่งมันตักเบตตักเบรตุนอิหรอมข่าวไม่ยัง ซุมมะอุกีมะติลญะมาอะตุ หามันตักเบตไม่ยังคนเดียวหรอก พอตักเบตไม่ยังคนเดียวเสร็จปั๊บ มันนึกว่าใครไม่มาเลยนะเขาไม่ยังอิชากันเสร็จเลยปั๊บมันมาหาเขาไม่ยังอิชาเสร็จหมดเลยก็เลยตักเบตไม่ยังอัลลอฮ์กูไม่ยังฟัรดูอิชา ซึ่งไม่ยังคนเดียว พอไม่ยังไม่ยังปั๊บ อุกีมาติลญามาอะตุ ญามาอะห์มาตั้งขึ้นไหมนะหลังที่หลัง หรือใครมาที่ไหนไม่รู้กลุ่มหนึ่งนะมาตั้งญามาอะห์คือ ฮาฟาอินนะฮูยุกัลลิบุฮานาฟิละตัน กำไม่ยังอิชาที่มันทำไปคนเดียวก็เดียวนี่กับมันพลิกเนียดกลายเป็นไม่ยังสุนัตก็เรียกสุนัตมุตตะลอ พอได้ละเพราะดีให้สลัมเสียเพื่อที่จะไปไม่ยังตามญะมาอะห์แต่เพิ่งมาตั้งทีหลังนะ วายุซัลลิมุมิรรอกอะตัยนี พอขอบสองรอกาตปั๊บให้สลัมฟังก่อน นะ หนึ่งรอกาตนั้นไม่ได้ที่แล้วนะเพราะหน่วยๆของไม่ยังก็คือสองรอกาต นั่น ก็เลยไม่ยังวาญิบกลายเป็นของสุนัต เราตักเบตไม่ยังอิชาคนเดียว ซึ่งอิชาเป็นวาญิบ ไม่ยังไปไม่ยังไปหายังญะมาอะห์มา อิชานั้นนั่นเราเนียดเป็นสุนัตฟังก่อน นะเนียดให้เป็นสุนัตปั๊บสองรอกาตให้สลัมหาจากอิชาเทวาญิบพลิกไปเป็นสุนัต เพราะเราต้องการที่ไปเอาฟะดีลัตญะมาอะห์ดูนะที่ไปทำพร้อมกับญะมาอะห์ที่มาทีหลัง
เดี๋ยวสามไปเลย
ถามไปเลยเนาะ ถามไปเลยก็ ต่อให้ครบซีอะไรก็ไปไม่ยังกับญะมาอะห์สักที่กันก็ได้ก็เรียกเป็นอีอาดะห์ เป็นการทำไม่ยังอีอาดะห์สักที่กันละ
เนี่ยถึงนัดไหม
มันสุนัตมันมันยังซองหรอกล่ะ
เออนี่เป็นอะไร
ดีให้เป็นวิเตศก็เบือ มันต้องล้างอิชานู่นแหละล่ะ วักดูของวิเตศ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางวางแบงอยู่เลยคือ
อ่าอ่า
คงใจดีกว่า
ครับ
ไม่เข้าอาเกณฑ์บาลีที่ แต่คุณรู้ถึงอาเกณฑ์บาลีในในมายังยังไม่ถึงอายุบาลีโมเลย
อันนี้ก็คือรายละเอียดของมัน ถ้าว่าอากินบาลีก สรุปสรุปอากินบาลีกก็คือ ด้วยกับ การนับอายุครบ เพราะมันที่ อื่นอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้
ก็คืออายุครบกำหนดเวลาว่า อายุสิบห้าปีมาครบก็ใน ช่วงเวลามายังอิชาพอดีสิบห้าปีก่อนจากนี้นับย้อนลบไปสิบห้าปีมันเกิดในช่วงอิชาพอดี ถึงผ่านมาผ่านมาผ่านมาสิบปีไม่ฟันเด็กนั้นหาไม่บาลีที่ ปั๊บมานับครบอายุสิบห้าปีในไม่ยังพอดีอะไรประมาณนี้ มัสอะละมัน
นอกไม่รับตา
อันเลยมันละเอียดละเอียดแล้วนะ
มายังว่ากูนั่นเล่ ไม่ทำไม่ดีที่เลยว่าก็อายุ
เน่งๆก็บาลีขึ้นมานะ
บาลีขึ้นมาเป็นนอนไม่รับนั้นนอนรับ
ก็เดี๋ยวถ่ายขึ้นมาแล้วว่าอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเป็นอะไรนะ
อ๋อ
ไหนเสร็จแล้วละวะอิลลาฟีมันอัฮรอมาบิฟาญิตาเตนหรือในอีกรูปแบบหนึ่ง เทของสุนัตนั้นตีกลายไปเป็นของไอ้ตีของวาญิบตีกลายไปเป็นของสุนัตได้มากัน คนหนึ่งมันตักเบตไม่ยัง กอดอ นะตักเบตไม่ยังกอดอ เพราะ สมมติถ้าเราติดกอดออยู่ปั๊บ นะเราจะต้องทำของกอดอเสียก่อน นะก่อนที่จะทำของวักตูนั้นๆนะเช่นเราติดกอดออิชาอยู่หานี่ถึงวักตูอิชาก่อนที่เราติดยังอิชาในวักตูเราต้องทำของกอดออิชาที่เราขาดเสียก่อน ถึงที่นี่ สมมติว่า เราตักเบตไม่ยังกอดอนะตักเบตอัลลอฮฺอักบัรไม่ยังกอดอซอนนันซิอะตัลวัก โดยคิดว่าเวลามันยังกว้างเลยอิชานี่ที่ยกตัวอย่างอิชานี่มันมันอยากสะอิดเพราะอิชาเวลามันกว้างสักแรงไปยกตัวอย่างซอฮูดนะซอฮูดเราขาดซอฮูดอยู่ ถึงในวักตูซอฮูดนั้นเราตักเบตไม่ยังซอฮูด โดยคิดว่าเวลาของซอฮูดวางที่อาซาดจะข้าวนั้นนานเลยก่อน แต่ว่าวะฟีเยามินไกมิน แต่ว่าวันนั้นเป็นวันเท ฟ้ามืด นะฝนมั่วมันก็วันนี้แล้วเนาะ นะแดดไม่ออกเราตีแลเวลาว่าซอฮูดเม็ดแล้วไม่อันนี้คือแรงในกรณีของนาฬิกามันฮามานะมัสอะละแต่แรกวางนี้แลนาฬิกาใบตัวตุบเม็ด ถึงที่นี้เราตักเบตไม่ยังกอดอปั๊บโดยคิดว่าเวลาซอฮูดนั้น ยังมากเลยก่อน พอไม่ยังไปไม่ยังไปปั๊บฟะตักชะอุลไกมุปรากฏว่าเมฆมันแจ้งขึ้นพอแจ้งขึ้นปั๊บนี่บือซอฮูดแก่ๆเลยเขตที่ข้าวอาซาดแหละ มาจะเขียนที่หลังว่าเขตที่ข้าวอาซาดแหละ ถึงว่าบอกลวักตูเวลาก็เลยแคบทิ้งแคบอานิลมุอัดดาติ แคบขนาดว่าที่ทำซอฮูดของวักตูนั้นนั่นอีไม่ทันแหละ ถึงนี้เราอยู่กอดออยู่เลยอยู่กอดออยู่เลยปั๊บสมมาได้สองรอกาตเลยฮาฟาอินนะฮูยุกลลิบุลฟายิตตานาฟิลตันก็ให้เราเนียด ของซอฮูดกอดอนั้นนั่น ว่าเป็นสุนัตซะ ให้สลัมเสียสองรอกาตเพื่อที่จะแคบไปทำซอฮูดของวักตูนั้นที่เขตที่หมดเวลาแล้ว อันเขาเรียกว่าซอฮูดกอดอมันวาญิบล่ะ เนียดกลายเป็นของสุนัต นะแล้วก็ค่อยไปกอดอต่อเดี๋ยวดูเพราะของกอดอมันบือๆก็กอดออยู่เลยไปทำเวลาอื่นก็กอดอนั่นแหละ ดังนั้นแคบให้สลัมเสียให้มันเป็นของ ทำไปแล้วไม่สูญเปล่านะแหละแต่ตัวหันไม่สูญเปล่าให้มันกลายเป็นสุนัตได้บุญสุนัตนั่นแหละ แล้วก็เราแคบไปไม่ยั้งซอฮูดเสียอย่างน้อยๆให้ท่านซอฮูดสักรอกาตในเวลา ส่วนสามรอกาตที่เหลือมันที่กินนอกไปเวลาซอฮูดไปเข้าเวลาอาซาดแล้วก็ไม่พลีเลยถือว่าใช้ได้เลย อันถ้าหากว่าเราไม่รู้ นะแต่ถ้าว่าเราเกรงไอ้นั่นบาปแล้วนี่เราไม่ได้เกรง วายุซัลลิมุมิรรอกอะตัยให้แคบให้สลัมเสียนะเตรียมสองรอกาต ลิยุดริกัลมุอัดดา ตะฟิลวักติเพื่อที่จะแคบไปทำนะของ ซอฮูดในเวลา กามาซะบะกอนักลูอานิลบะกอวีดังที่ได้ เลี้ยงผ่านพอดมาแล้วที่นึงแล้วมัสอะละห์นี้นะแต่อิหมัม บะกอวีนะซึ่งเป็นอุลามะชาฟีอีได้เลี้ยงเรื่องนี้ไว้คนนึงแล้ว มีอะไร เสริมมาหายนะ วะตะกออุนนาฟิละตุอานิลฟารีดะติ และ บางบางที่ของสุนัตนั้น มันมาแทนของฟัรดูไอ้นี้ลบไปหาหัวข้อเดิมเริ่มเรกเลย ว่าเราทำของสุนัตก็จริงแหละแต่มันมาทดแทนของที่เป็นฟัรดู ทันที กรณีไหนมั่งล่ะฟีมันนาวัลฮัจญะ สำหรับคนที่ทำฮัจญีตาเต้าวูอันซึ่งเป็นฮัจญีสุนัต ก็คือฮัจญีคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าอันคือฮัจญีสุนัตคนแรกเป็นฮัจญีวาญิบแล้วเนาะ ปีแล้วไปแล้วฮัจญีปีนี้ทำฮัจญีลาวยังเบียร์ตัวให้ริสกีคองไปทำฮัจญีละหาฮัจญีคนที่สองนะนะไม่ใช่เป็นฮัจญีฟัรดูเลย มันวาญิบก็จริงนั่นแหละฮัจญีแต่สำหรับคนคนนั้นนั้นไม่ถือว่าเป็นวาญิบเลย อาวิลอุมรอตานะหรือว่าทำอุมเราะห์ อุมเราะห์นี่ ตามทัศนะอิหม่ามชาฟีอีเราก็คือเป็นสุนัต นะแต่บางอุลามะเขาบอกเป็นวาญิบนะ วะอะลัยฮิฟัรดุลอิสลามิ ซึ่ง สำหรับคนคนนั้นนั้นยังติดฮัจญีวาญิบอยู่เลยความหมายของมันปันปือละ อ่าปันปือละ ฟะอินนะฮูยังกอลิบุอานิลฟัรดิของสุนัตที่ทำไปก็เดี๋ยวนี้แทนเป็นของวาญิบหมายความว่าปรือ หมายความว่าปันนี้นะนะมัน มันไปทำฮัจญีแล้วปีที่แล้วอันก็คือหนแรกของชีวิตอันฮัจญีวาญิบบนมัน ปั๊บ ปีหลังมันไปทำที่ก็ลาวหนที่สองฮัจญีไอ้นั่นไม่ใช่วาญิบบนมันแหละ คล้ายๆกับว่าเป็นสุนัตแหละฮัจญีหนที่สองแต่ปรากฏว่าฮัจญีหนแรกเนาะที่เป็นวาญิบเนาะนะไม่ได้สมบูรณ์ที่ แสดงว่าฮัจญีไม่มับรูดนะฮัจญีไม่ได้สมบูรณ์ ปั๊บฮัจญีหนที่สองซึ่งไม่วาญิบตามทัศนะของมันนี่ไปแทนที่สมบูรณ์หนที่สองที่ทำที่สมบูรณ์นี่ไปแทนฮัจญีหนแรกที่ ไม่สมบูรณ์ที่อันคือความหมายว่าของสุนัตอันก็คือหนที่สองนี่ไปแทนของแรกซึ่งเป็นวาญิบ วะยะกออุลฟัรดุอันฮูวะอานินนัฟลิและของฟัรดูแทนของฟัรดูของฟัรดูแทนของสุนัตก็ได้มากันละ นะหลังใช่ไหมไม่รู้อะไรต่ออะไรเนาะ ของสุนัตแทนของสุนัตของฟัรดูแทนของฟัรดู นี่ของฟัรดูมาแทนของสุนัต พันพรือฟีตะฮิยะติลมัสยิดีในกรณีของการไม่ยังตะฮิยะตุลมัสยิด นะไม่ยังเคารพมัสยิด นะไม่ยังเคารพมัสยิดนั้น มันถ้าหากว่า ก็คือเล่นง่ายๆว่าการที่คนคนหนึ่งเข้ามาในมัสยิด และการนั่งทันที โดยไม่ได้ไม่ยั้ง ก่อนนะอันนั้นก็คือเขาได้เป็นการเสียอาดับเสียมารยาทกับมัสยิดไม่ให้ความเคารพกับมัสยิด เพราะมันมีหะดีษนบีบอกว่าอิซาดะคอละอะฮะดุกุมุลมัสยิดะ ใครคนใดคนหนึ่งเข้าไปในมัสยิดฟะลายัจลิสอย่าได้นั่งก่อนนบีว่าอย่านั่งเป็นประโยคคำสั่งห้ามแต่ห้ามตรงนี้ไม่ใช่ฮารามนะเป็นห้ามมักรุฮ์นบีว่าอย่านั่งก่อนถ้าเข้ามัสยิดฮัตตายุศ็อลลียรอกอะตัยนีจนกระทั่งว่าเขาได้ไม่ยั้งเสียก่อนสองรอกะต จากหะดีษตรงนี้มันทำให้เราเข้าใจได้ว่า นะเวลาเราเข้ามัสยิดปั๊บสุนัตให้มายังตะฮิยะตุลมัสยิดก่อนสองรอกะต นะเออแต่มายังสุนัตก่อน วักตูแล้วเนาะ ถึงที่นี่ปั๊บ เขาบอกว่าฟาอินนะฮาตะฮซุลูการมายังตะฮิยะตุลการตะฮิยะตุลมัสยิดการเคารพมัสยิดนั้น สามารถที่จะ ใช้ได้เลย บิลฟัดดีโดยกับที่เราเข้ามาปั๊บตักเบตมายังวักตูบังกด หมายความว่า ถ้าว่าเรามาแต่เนินเนินไม่เขาไม่เริ่มทำยามากันที่หาดต้องมายังตะฮิยะตุลมัสยิดเสียก่อนสุนัต เพื่อให้เกียรติกับมัสยิดแต่ถ้าว่าเรามาแล้วปั๊บเขาทำยามากันแล้ว หาเราเข้ามาไม่ยัง อิชาทันทีเลยท่านก็ได้เป็นการตะฮิยะตุลมัสยิดแล้วเพราะก่อนที่เราที่นั่งเราต้องทำมายังเสียก่อนและง่ายๆว่าเข้ามัสยิดปั๊บก่อนนั่งต้องมายังเสียก่อน หานี้เรามามายังอิชาเลย พอให้สลามเสร็จเรานั่งไอ้นั่นก็คือถือว่าไม่มักรุฮเลย เพราะของฟัดดูนี่แหละไปเทนตะฮิยะตุลมัสยิด คำว่าเทนตรงนี้นี่ไม่ใช่ว่าเทนได้บุญตะฮิยะตุลมัสยิดกันไม่ใช่แต่คำว่าเทนตรงนี้ไปเทนในกรณีที่ว่าเราไม่มักรุฮเลย นั่นคือคำว่าเทนตรงนี้ก็คือเทนไม่มักรุฮเลย กามายุฮซะบุนนัฟลุฟีฮา อานินนัฟลิอิซาศ็อลลารอกอะตัยนิมินัรรอวาติ เช่นเดียวกันก็คือสามารถที่จะไปแทนตะฮิยะตุลมัสยิดได้ ก็คือการมายังสุนัตสองรอกะอัตก่อนมายังฟัดดู นะถ้าฟังให้ดีๆก็คือว่าคำว่าแทนตรงนี้นี่ไม่ใช่ว่าแทนด้วยกับว่า สมมติเราเข้ามาปั๊บมายังสุนัต ก่อนอิชาสองรอกาต นะสองรอกาตซึ่งเนียดว่าเป็นมายังรอวาติบก่อนอิชาหรอกแล้วก็เรานั่งฟังผ่อน การที่เรามายังสองรอกาตสุนัตสองรอกาตก่อนอิชานี่ และการนั่งถือว่าไม่มักรุฮเลยเป็นการเทนมายังตะฮิยะตุลมัสยิดได้เลย อันคือคำว่าไม่มักรุฮแต่บุญของการมายังตะฮิยะตุลมัสยิดนั้นเราไม่ได้ คำว่าเทนตรงนี้เทนในกรณีว่าไม่มักรุฮเลยถึงถ้าเราที่ได้ทั้งสองก็เราต้องมายังตะฮิยะตุลมัสยิดที่นึงและก็มายังสุนัตก่อนอิชาที่หนึ่งละ อันคือคำว่าเทนกันได้ตรงนี้ก็คือเทนกันในเรื่องการไม่มักรุฮ วายุตะอัดดัลฟัรดุบิลฟัรดิ และทัศนะของอุลามะบางคนบอกว่าของฟัรดูบางอย่างแทนฟัรดูบางอย่างได้ล่ะ อ่าอย่างละฟัรดูแทนฟัรดู ปันปรึก ฟีมาลาวะญะบะอะลัยฮิซอมุกัฟฟารอติน ในกรณีของคนคนหนึ่งมันวาญิบ กัฟฟารอห์วาญิบค่าปรับกัฟฟารอห์ก็คือค่าปรับ ค่าปรับในเรื่องของการบวช นะต้องบวชสองเดือนติดๆกันสมมติว่าไป ก็คือในกรณีของคนที่ไปรวมประเวณีรวมรับนอนกับภรรยา ในตอนกลางวันของเดือนบวช อ่า ซึ่งเป็นบาปเย้ยนะเป็นบาปเย้ยปั๊บมันจะต้องมีค่าปรับ นะเหมือนหะดีษรายงานโดยอบูฮุไรเราะห์บอกว่าในขณะที่เรากำลังนั่งอยู่พร้อมกับนบี นะยังชายคนหนึ่งเดินมาแล้วก็เลี้ยงกับนบีว่าหาลักตูหาลักตูนะฉันพบกับความชิบหายเลยชายคนนั้นมาบอกกับนบีนบีก็บอกว่ามาละกะอะไรนะมันมันมีเรื่องอะไรนี่อะไรประมาณนั้น ก็เลยชายคนนั้นบอกฉันนี่วะกะตุอาลาอิมรออะตีนะฉันได้ไปรวมรับนอนกับภรรยาของฉันวะอานาซออิมุนในตอนที่ฉันกำลังถือศีลอดอยู่ได้ไงวะไปนอนกับเมียเสียแล้ว นะในตอนกลางวันของเดือนบวช ฮ่าที่นี่เป็นเรื่องเย้ยพอเป็นเรื่องเย้ยปั๊บ บวชนั้นต้องกอดอของวันนั้นนั่นและก็จะต้องจ่ายกัฟฟารอห์ด้วยต้องจ่ายค่าปรับในกรณีอะไรล่ะค่าปรับตรงนี้ ค่าปรับอันเนื่องมาจากว่าก็แบบไม่ให้เกียรติกับเดือนอันมีเกียรติก็คือเดือนรอมฎอนนบีบอกว่าค่าปรับตามลำดับนบีบอกว่า อันดับแรกฮันตาจีดู รอกอบาตันตะติกุฮาท่านมีทาสที่จะปล่อยมาอันดับแรกก็คือปล่อยทาส ยายคนนั้นว่าไม่มี พอไม่มีปั๊บนบีบอกว่าฮัลตัสตะตีอุอันตะซูมาชะฮไรนีท่านสามารถที่จะบวชสองเดือนติดๆกันมาแค่คนนั้นบอกไม่มีความสามารถบวชปรือสองเดือนติดกันเดือนนึงก็คือเดือนอีตาย พอไม่มีปั๊บนบีบอกว่าท่านสามารถจ่ายอาหารให้กับคนหกสิบคนได้ไหมนะให้สารสำหรับคนหกสิบคนชายคนนั้นบอกไม่มี ปั๊บนบีเน่งไปปักหนึ่ง ทีนี้ก็ เอาอินทผลัมเอาลูกลูมามาชานะนบีบอกตาซัดดักบิฮะเอาไปนบียกให้ เพื่อที่จะเอาไปเป็นอาหารไปซอดะกอให้กับคน ก็เลยชายคนนั้นบอกว่า ในเราเอกนี้นี่ยังเคยเลยแต่ที่จนว่าฉันหมายถึงฉันนี่จนได้เพื่อนแล้วในหมู่บ้านนี้นี่นบีก็เลยหัวนะยิ้มยิ้มจนกระทั่งเห็นฟันเขียวของนบี ปั๊บนบีบอกว่าฟะตะซัดดัก อะฮละกะนะเอาไปซอดะกอให้กับ อะไรล่ะคนในครอบครัวของตา จากหะดีษตรงนี้บอกให้เรารู้ว่า นะสำหรับกัฟฟาเราะห์หรือค่าปรับนะของคนที่ นอนรวมรับนอนกับภรรยาในตอนกลางวันของเดือนบวชนั้นก็คือหนึ่งมันต้องปล่อยถาดซึ่งถาดมันไม่มีว่างนี่ทัดใบหลังแต่นั้นเมื่อถาดไม่มีปั๊บต้องบวชสองเดือนติดติดกัน หาเข้ามาในประเด็นของเราที่อ่านขึ้นนี่ว่าบวชสองเดือนติดติดกัน ก็บอกว่าคนคนหนึ่งมันบวชฟาซอมารอมฎอนมาอาชะฮรินอาคอดบวชเดือนบวชเดือนหนึ่งเต็มเต็ม ปั๊บหลังแต่เดือนบวชเดือนชวานบวชหกโมเลยแล้วก็บวชทั้งเดือนลาวของเดือนชวานนั่นแหละเพื่อที่จะให้ครบสองเดือนติดติดกัน โดยที่การบวชของมันนั้นนั่น น่ะเนียดว่า ไอเดือนชวานนั้นไม่ไรแล้วมันเนียดว่าเป็นการบวชกัฟฟารอฮันได้ใช่ไหมล่ะเพราะมันไม่เกี่ยวข้องกับฮัจญ์อื่นจากนั้นแหละแต่เดือนรอมฎอนเด้มันเป็นวาญิบอยู่แล้วถึงเราที่ไป ลักฮอกนะอีไปขี้ชอตรงนั้นว่าเนียดเดือนบวชรอมฎอนคอย และก็เนียด อะไรล่ะกัฟฟารอคอยไปในตัว ได้ไหมเวลาในเดือนนึงนั้นประมาณนั้น อันก็ได้ว่าตามทัศนะของอินดาอิบนิฮารบาวัยเห็นอุลามะคนหนึ่งชื่อว่าอิบนุฮารบาวัยบอกว่าได้ แบบนั้นแต่ความเป็นจริงก็คือมันไม่ได้ นะเพราะเดือนบวชมันตีมันไม่ใช่สามารถมามัวกับมันได้ นะถึง เราที่ขวบเดือนบวชคอยแล้วก็เนียดว่าเป็นกัฟฟารอคอยทั้งเดือนมันใช้การไม่ได้ นะ ต้องทำเดมันนะต้องเยกเดมัน นะเราที่มาคีโชแบบนั้นไม่ได้ วายากูมุลฟัรดุลวาฮิดุมะกอมัลฟัรดัยนี และบางที่ฟัรดูอันเดียวเราทำฟัรดูสิ่งเดียวแทนของที่เป็นฟัรดูถึงสองสิ่งได้นะอย่างหลัก อะไรล่ะวะฮุวะฟีมาอิซานะซะรอัยยะฮุจญะฮาซิฮิสซะนะตะ ก็คือในกรณีของคนคนหนึ่ง มันนาซาร์มันบนบานศาลกล่าวเอาไว้ว่า นะมันที่ไปทำฮัจญี นะวัลลอฮิถ้าหากว่ากูขายดินตรงนั้นได้ นะกูที่ไปทำฮัจญีสติปีนี้อ่ามันบนบานตั้งไว้ หาพ่อบนบานปั๊บ อิบาดัตไหนก็แล้วแต่ที่เป็นอิบาดัต บางที่เป็นอิบาดัตสุนัตหรอกพอเราไปบนปั๊บกลายเป็นวาญิบทันที นะเช่นไม่ยังดูฮาเราไม่ฮอตไม่ยังอยู่ไม่ยังดูฮาสมมติว่าไป ถึงเราไปไม่ยังดูฮาเป็นสุนัตพอบนปั๊บว่าถ้าหากถ้ากูขายต้นไม้นี่ได้สักต้นกูไม่อีไม่ยังดูฮาดิวัลลอฮิ ของสุนัตนั้นไม่ยังดูฮากลายเป็นของวาญิบปังปด ฮัจญีนี่เรา บนว่านะเดี๋ยวเราที่ไปทำฮัจญีแสดงว่าฮัจญีนั้น กลายเป็นสองฮัจญีที่เป็นวาญิบเลย ฮัจญีแรกก็คือฮัจญีวาญิบอยู่แล้วในตัว ฮัจญีที่สองก็คือฮัจญี ที่เราจะต้อง อะไรล่ะทำตามคำบนบานของเราก็เรียกฮัจญีบนบาน สองสองฮัจญีอ่าสองสองฟัดดูแสดงว่าสองวาญิบอยู่ ถึงที่นี่ปั๊บ ว่าอะไรฮิจญะตุลอิสลามซึ่งมันยังฮัจญีวาญิบอยู่กันที่มันจะต้องทำในชีวิตหนึ่งคนหนึ่งและมันยังฮัจญีบนบานอยู่กันสองฮัจญี ก็เลยฟาฮัจญะฟีฮาปรากฏว่ามันไปทำฮัจญีในปีนั้น อันฮูมาคนเดียวนั่นแหละแต่แท่นถึงสองฮัจญีแท่นบนบานกันและก็แท่นฮัจญีชีวิตหนึ่งวาญิบคนหนึ่งกัน นะ ฮาอาจาซะอาฮู ใช้การได้นะอิบนุอิบนุอิมานเจ้าของหนังสือเล่มนี้บอกว่าถือว่าทำฮัจญีคนเดียวนั้นลุดพังผ่อนทั้งฮัจญีฟัดดูที่เป็นวาญิบเป็นรุกุลอิสลามทั้งห้าข้อนะและการลุดการฮัจญีบนบานของมันนะ นั่นคือ ทัศนะของอิบนุอิมานวะอาลัลมัซฮะบิลายุจซีฮิแต่ตามทัศนะจริงๆเลยทัศนะของมัซฮับชาฟีอีจริงๆเลยไม่ลุด ไม่ลุดนี่หมายความว่า ถ้ามันบนไว้ ว่าถ้าขายดินได้วัลลอฮิถ้ากูขายดินได้กูที่ไปทำฮัจญี ฮัจญีกลายเป็นฮัจญีวาญิบอันหนึ่งแต่มันล่ะ ปีนี้เอาเรายังเบียไปทำฮัจญี แต่ปีอื่นหลังแต่นั้นจะต้องไปทำฮัจญีที่ก็ลาวซึ่งเป็นฮัจญีบนบาท อ่าท่านก็นะอยู่เน่งๆไม่เอานะแต่ไปนะปากผ้าสวยนะปากอยู่ไม่เน่ง นั่นต้องทำสองที่ตามมัซฮับชาฟีเรา วายัสกุตุลฟัรดุบิฟิอลิลฟัรดิ และบางที่ของฟัรดูของเรานี่ นะมันลุดไปลุดนี่หมายถึงใช้การได้เลยแต่เราไม่ได้ทำที่ เพื่อนคนนู้นทำ อ่าก็เรียกฟัรดู ฟัรดูคนหนึ่ง เปลืองไปเสีย ด้วยกับการกระทำของอีกคนหนึ่งบรรพือละ ฟีฟูรูดิลกิฟายาติในบรรดาฟัรดูกิฟายะ เช่น อะไรล่ะการมายังมายัดมายังมายัดนี่เป็นฟัรดูล่ะใครตายสักคนนึงฟัรดูลงบนทุกหัวทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้น นะแต่ว่าใครตายขึ้นมาสักคนในหมู่บ้านเรา วาญิบบน บนทางมดอะไรคนในหมู่บ้าน นะจะต้องมายังให้กับคนคนนั้น แต่อิซาฟะอะละฮาฆอยรุกะถ้ายังคนอื่นไปทำสักคนหนึ่งซะกอตัตอังกาก็ถือว่าหลุดแล้วนะเราหลุดมากันอันก็ฟัรดูกิฟายะ วาญิบบนทุกๆคนแต่เป็นการวาญิบที่เขาเรียกว่ารวมกันรับผิดชอบ ถ้าใครทำสักคนหนึ่งคนอื่นพ่อยลุดกันแต่บุญนั้นได้คนที่ทำ คนอื่นนั้นลุดบาปหรอก แต่ถ้าหากว่าไม่ใครทำสักคนหนึ่งคนตายสักคนหนึ่ง นะในช่วงโควิดนี่ คนนู้ก็ไม่เข้าแก่คนนี้ก็ไม่เข้าแก่ใครไม่เข้าแก่สักคนตั้งไว้จนกระทั่งวันนาวจนกระทั่งว่าเปื่อย บ้าพารัมเม็ดตั้งหมู่บ้านนะอันก็ฟัดดูกิฟายะแต่ถ้ายังใครอาสาไปทำสักคนหนึ่งคนอื่นก็พ่อยลุดบาปไปด้วยแต่บุญในการทำนั้นได้เฉพาะคนที่กระทำเท่านั้น นั่นคือเขาเรียกว่าฟัดดูของคนคนหนึ่งสามารถที่จะลุดวาญิบได้โดยกับการกระทำของอีกคน ต่อไปว่ามินัสซุวริสซาบิกติลาศ็อลลาวะตะชะฮะดะฎอนนันอันนะศอลาตะฮูตัมมัต วะกานะอะลัยฮิสุญูดุซะฮวินฟะซะญะดะซะญะดะตัยนิซุมมะลัมมาฟะรฆมินฮุมาญะละสะวะตะซักกะรอันนะฮูตะรกัสซะญะดะตัยนิมินัรรักอะติลอาคีเราะติฟะกิยาสุกิยามิญัลซะติลอิสติราฮะติมะกอมัลกุอูดบัยนัสซะญะดะตัยนิกิยามุสซะญะดะตัยนิมะกอมัสซะญะดะตัยนิวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัมุบิศศอวาบ อัลลอฮุมะฆฟิรลานาฟีมาอัคตะนาวะมาตะอัมมัดนาวะมาอัศ อันตัลมุกัดดิมวะอันตัลมุอัคิร
แต่ยังบางคนนั้นลงบวชสามเดือนติดกัน
อ่าต้องบวชสามเดือนติดๆเพราะว่าเดือนรอมฎอนนั้นก็ไม่นับ
ก่อนว่า
บวชกันพร้อมหน่อยนะ
ลงเลย ลาเลยลาว่า เออเราไม่วิ่งเลยเลย